อ่า
ขั้นตอนง่ายๆก็จะประมาณนี้ค่ะ
สวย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  นะคะนี่ทุเรียนลูกเล็กนิดเดียวเนี่ยปอกปอกได้เยอะมาก
ห้าภูเต็มอะค่ะ ดูเม็ดนะคะ
โอ้ยเม็ดรีบ
เม็ดเล็กมากค่ะ
โอ้ยดูดิ ดูเม็ด
ชิมได้เลยค่ะ
ชิมนะคะคุณผู้ชมคะ
อันนี้มันกำลังจะสุกกำลังทานค่ะ ชิมได้นะคะ เป็นไงคะ
ทุเรียนที่ว่า
ยุ้ย
กรอบนอกนุ่มในฤดูกาลนี้ยังมีจริงค่ะ
แต่ก็จะสวยขาวอย่างนี้ค่ะ
โอ้ยดูดิ ขาวฉ่ำปัวปัวเลยอืมคุณป้าชิมนะคะ
ค่ะคุณป้าชิมค่ะ นี่เพิ่งเก็บจาสดๆเลยค่ะ
โชคดีมาก
อมเปรี้ยวค่ะ
ขาวมากมันจะอมเปรี้ยวโอ้ลูกใหญ่มากเลย
อันนี้ของ
อิจฉาไหมคะ
ตาหยงมันแท้
หวานหอม
หอมไหมคะ
ฉ่ำมากเลยตัวหนึ่งกิโลชิมทุกอย่างเลยค่ะโอ้เป็นบุญภาวาสนาปากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ เลือกไม่ยากค่ะเป็นเอาเป็นสามสีค่ะเนี่ย ประมาณสามสีแบบนี้
อืม
ผลเขียวหวานร่อน
หวานร่อนมาก
กรอบค่ะให้สวยงามด้วยนะคะ
จ้า
ถึงจะวางขายในห้างถึงจะดูสวยงาม
เนี่ยโอ้ไม่ได้วางขายแบบนี้ แล้วก็
ใช่แล้วเราก็วางแพ็คอย่างนี้
นี่แหละ
สองอันคู่
แต่ป้าไปหาแผงแล้วป้าก็จะทำแบบนี้ขายนะตั้งกิโลขาย
แล้วเราก็ทำวิธีการซีล
ขายเป็นขีดซีนอย่างนี้
ใช่ค่ะ การจัดเรียงก็สำคัญนะคะถ้าจัดเรียงไม่สวยมันก็ดูไม่น่ากิน
สามสี่อย่าลืมนะคะ ผลไม้สดๆต้องตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณป้าขาร้อนนะคะก็จะพาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักกับ คุณนุชนะคะคุณนุชนี่เจ้าของร้าน ชาลินีฟู้ดอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองนะคะ วันนี้ก็จะมีคอนเทนต์ดีๆมานำเสนอสำหรับ คุณผู้ชมนะคะ ช่องคุณป้านะคะที่กำลังหา ธุรกิจที่จะทำ support ช่วงนี้ที่เราตกงานตกการกันนะคะใครอยากจะทำอาชีพค้าขายผลไม้แต่ทีเนี้ยว่าบางทีเราเริ่มจากหนึ่งเราก็ไม่รู้ซื้อตรงไหนซื้อผลไม้แบบไหนดีวันนี้นะคะคุณป้าขาร้อนนะได้มีโอกาสได้รับความเมตตาจากคุณนุชนะคะให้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 ความที่จะมาให้ความรู้เราในวันนี้นะคะเกี่ยวกับ แหล่งซื้อแหล่งขายหลักการดูผลไม้นะคะแล้วก็เรามาพบกับ คุณนุชชาลินีกันเลยนะคะว่าประวัติความเป็นมาของคุณนุชชาลินีเนี่ยฝีมือขนาดไหนนะคะพบกับคุณนุชเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุชนะคะเป็นแม่ค้าตลาดสี่มุมเมืองค่ะ อ่าแล้ว
ธรรมดาเนี่ยเราก็ มีมีโรคผลไม้ที่ว่ามีรองรับใช่ไหมคะว่า
มีค่ะ
มีประมาณวันหนึ่งสักประมาณ
ก็วันที่เอาเข้ามาที่ตลาดสี่มุมเมืองก็ประมาณวันละยี่สิบสามสิบตันต่อ วันค่ะ เป็นทุเรียนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นเงาะมังคุดลองกองอีกวันละเป็นสิบสิบตันค่ะอย่างละ
ค่ะก็ทีนี้เราก็มีเบอร์มีเพจมีร้านให้ลูกค้าที่ว่าสนใจจะเข้ามารับของเราไปขายไหมคะ
ค่ะ มีค่ะมีเบอร์ค่ะ
สามารถบอกเบอร์บอกเพจได้เลยค่ะ
ศูนย์แปดเก้านะคะศูนย์ห้าห้าสองหกหกห้าค่ะอยู่ตลาดสี่มุมเมืองรังสิตค่ะ
ค่ะ ค่ะนะคะถ้าใครสนใจนะคะอยากทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายผลไม้นะคะก็ติดต่อตามที่เบอร์ที่คุณชาลินีให้ให้ให้ไว้นะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ช่วงนี้นะคะ กำลังมองหาอาชีพใหม่อาชีพเสริมอาชีพต่างๆที่จะมารองรับอยากจะค้าขายไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะลองกองอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ
สามารถเข้ามาที่สี่มุมเมืองเข้ามาที่สี่มุมเมืองและจะปรึกษาใครนี่เลยค่ะมาหาพี่นุชนี่นะคะร้านชาลินีจะอยู่ที่ตรงนี้เขาเรียกว่า
ตลาดสามค่ะ
ตลาดสามนะคะมาถามหาเลยค่ะแล้ว
มาปรึกษาได้เลยค่ะเราให้คำแนะนำตลอด
มาปรึกษาได้เลย ค่ะพี่นุชยินดีให้คำแนะนำยินดีเป็นพี่เลี้ยงนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาตามช่องทางนี้คุณจะสะกดคำว่าขาดทุนไม่เป็นนะคะเพราะว่า สี่มุมเมืองมี คนที่เป็นระดับมืออาชีพระดับ professional นะคะที่จะดูแลเรานะคะอันนี้คุณป้า คือจากประสบการณ์ส่วนตัวคุณป้าเนี่ยกว่าเราจะมายืนตรงที่ว่า ค้าขายแล้วมีกำไรเข้ามาทุกวันเนี่ย ผ่านการเททิ้งเททิ้งซื้อของไปไม่ดี อ่าซื้อของไปเพราะว่าไม่ได้โทษใครโทษที่เราดูของไม่เป็นนั่นเองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาที่นี่นะคะมาหาคุณนุชชาลินีเนี่ยเราจะไม่มีประสบการณ์แบบนั้นเลยค่ะคือเราซื้อของไปเราขายเนี่ยสามารถทำกำไรแต่ว่าจะขายดีขายคล่องขายเทน้ำเทท่าหรือไม่นั้นอันนั้นเป็น skill ส่วนตัวนะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่าการันตีอ่าเรื่องอ่า
ค่ะ
อ่าคุณภาพสินค้านี่อันดับหนึ่งเลยค่ะเดี๋ยวคุณชาลินีก็จะพาเราชมว่าในอ่า โกดังหรือว่าในโรงของคุณชาลินีที่สี่มุมเมืองเนี่ยจะมีอ่าผลไม้หรือว่าผลิตภัณฑ์พืชผลอะไรมั่งนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะว่าใครอยากสนใจไปหาอะไรขายก็ดูกันเลยนะคะแล้วก็อันดับแรกนะคะวันนี้เราจะขอคำแนะนำคุณนุชเกี่ยวกับเรื่องการเลือกซื้อมังคุดอันนี้คลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับทั้งคนซื้อไปขายและคนซื้อไปรับประทานนะคะเราอยากจะดูว่าเวลาเราจะซื้อมังคุดเนี่ยเราจะดูแบบไหนคะถึงจะอร่อย
ค่ะ ค่ะ เราต้องดูหมวกหมวกสดนะคะหมวกสดผิวคล้ำหน่อยนึง
หมวกสด
เนี่ยค่ะก็คือมังคุดที่เพิ่งเก็บมาจากสวนสดๆใช่ค่ะ
อืม จ้ะหมวกสดสด ผิวคล้ำนี่คือของใหม่
ใช่ค่ะตัวมันสวย
อ่า
แล้วก็จะสวยขาวอย่างนี้ค่ะ
อุ้ยดูดิ ขาวฉ่ำปัวปัวเลยอืมคุณป้าชิมนะคะ
อ่าคุณป้าชิมค่ะ อันนี้เพิ่งเก็บจากสดๆเลยค่ะ
โชคดีมาก
ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ขั้นตอนมังคุดก็ดูแค่หมวกเฉยๆ หมวกเขียวหมวกสดนะคะ
หมวกเขียวผิวสี
ค่ะ
ค้ำ
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นไปนอกเขาก็จะเอาออกเลือดหมูอย่างนี้หน่อยหนึ่ง
ๆอ๋อถ้าไปนอก
ไปเมืองนอกเขาจะไม่เอาดำมาก เพราะเดี๋ยวไปแล้วมันจะแข็ง
อืม อืมอืม
ค่ะ
โอเคค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นลังกองลังกองตันหยงมัด
อ๋อนี่คือแล้วก็มาดูที่
มาจากนาราธิวาสค่ะ
ลองกองตันหยงมัด
มันจะมีหลายเกรดค่ะ ช่อเล็กช่อใหญ่ช่อกลาง อันนี้คือช่อพิเศษ
จ้ะ
ลูกใหญ่ค่ะ ของตันหยงมัดแท้
อ๋อตันหยงมัดแท้ลูกใหญ่ๆ
ค่ะชิมแล้วมันจะหวาน
อืม
ลองกองเราเลือกไม่ยากค่ะ เลือกแค่เป็นช่อ
ลองกองเลือกที่เป็นช่อๆแน่นๆ
ๆค่ะอย่าไปเอาขาวมากถ้าเอาขาวมากมันจะอมเปรี้ยว
อืม โอ้เอา เคล็ดลับนะคะเลือกลองกอง
ถ้าเอาผิวขาวอ่ะมันจะอมเปรี้ยวค่ะ
อย่าขาวมากมันจะอมเปรี้ยวโอ้ลูกใหญ่มากเลย
อันนี้ของ
อิจฉาไหมคะ
ตันหยงมัดแท้
หวานหอม
หอมไหมคะ
ฉ่ำมากเลย
แล้วก็จะมีเงาะโรงเรียนค่ะ ของนาสาร
น่าทิ้งขยะ
ผลใหญ่นะคะ เราเวลาเราคัดเงาะเราก็จะดูประมาณ ยี่สิบแปด ลูกต่อหนึ่งกิโล
โอ้
เงาะมาจากนาสารค่ะ
ข้อที่ดีต้องยี่สิบแปดลูกต่อหนึ่งกิโลชิมทุกอย่างเลยค่ะโอ้เป็นบุญภาวาสนาปากจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ เงาะเลือกไม่ยากค่ะ เป็นเอาเป็นสามสีค่ะเนี่ย ประมาณสามสี
อืม
ผลเขียวหวานร่อน
หวานร่อนมาก
กรอบค่ะ
อืม
ทีนี้จะมาเป็น ทุเรียนราชินีแห่งผลไม้
อืม ถึง พระเอกของงาน ที่เป็นขวัญใจมหาชนเลยนี่คือ
ทุเรียนหมอนทอง
ทุเรียนหมอนทองอันนี้หมอนทองที่ไหนคะ
อันนี้มาจากถ้ำสิงค่ะ
ถ้ำสิงห์ถ้ำ
อ่า ชุมพร
ชุมพร
ค่ะ
อ๋อ
ช่วงนี้มันจะเป็นทุเรียนนอกฤดูที่ทางภาคใต้ออก
จ้ะ
ถ้าเป็นของภาคตะวันออกจะออกประมาณเดือน เมษาพฤษภา
อืม
ค่ะ อันนี้จะเป็นของใต้
ของใต้ถ้ำสิงห์
ของเรามีขายทั้งปีนะคะ อยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองค่ะ
มีขายทั้งปี
มีทุกสายพันธุ์ค่ะ ชะนี พวงมณี นกกระจิบ ก้านยาว หมอนทอง
มีทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็น
พวงมณีก็มี
ป่าละอูมีไหม
ปลาละอูไม่มีค่ะ
ไม่มีอ๋อเราจะขายนอกนั้นมีหมดโอเคนะคะ
นอกนั้นมีหมดค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็
ของเรามีทั้งปีค่ะ
แล้วร้านพี่นุชนี่นะคะ ก็จะ สอนดูทุเรียนสำหรับคนที่กินทุเรียนซื้อไปกินแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเป็นอ่าพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนนะคะ ก็มาซื้อที่พี่นุชพี่นุชจะทั้งสอนแกะ
เราจะสอนวิธีการ
สอนดู
สมมติว่าคนอยากทำรายได้ไม่มีความรู้ อยากจะมาทำอาชีพขายทุเรียน
จ้ะ เริ่มจากศูนย์เลยก็มาได้
ใช่มาได้ค่ะ
โอเค
เราจะสอนวิธีการปอก การคัด การเลือก การเคาะ
อืม จ้ะ
การแพ็ค การซีลให้น่าซื้อน่าขาย ค่ะ
ไม่เสียค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายมีแค่
มาได้ฟรีค่ะ
มีแค่ทุนนะคะ ต้องมาซื้อทุเรียนไปขายนะคะ แต่ว่าเรื่องเรื่องความรู้ที่นี่มีให้ฟรีทุกอย่างไม่มีหมกเม็ดนะคะ
ใช่ค่ะ
บอกหมดสุดทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าอยากให้เราคนไทยด้วยกันนะคะ ยืนอยู่บนลำแข้งลำขาของเราไม่ต้องแบบว่า ล้มลุกคลุกคลานอีกต่อไปนะคะ เชื่อคุณป้านี่น้องอายุยังไม่ถึงเท่าไหร่เอง อยากจะบอกอายุเลย
นับจากศูนย์มาเหมือนกันค่ะป้า
นี่นี่นี่สวยสวยและรวยมากน้อง
นับจากศูนย์มาเหมือนกันค่ะ
นับจากศูนย์มาเหมือนกัน และตอนนี้เป็น
กว่าจะมีวันนี้
อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่
ใช่
ขอพูดได้ไหมว่าเป็น
ทำ
subcontract ให้กับบิ๊กซีใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งใหญ่ขนาดไหนคุณคุณคิดดูนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณป้าไม่ได้มาพาคุณผู้ชมมาแบบว่ามาเจออะไรไก่กาเหมือนที่ที่แล้วแล้วมาคือคุณป้าก็ ไปถ่ายตามแผงอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้สัมภาษณ์เขาอะนะแต่วันนี้คือเรามาเจอมืออาชีพของจริงจริงๆนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้เลยค่ะใครอยากจะค้าขายทุเรียนเนี่ยคุณป้าเองเนี่ยสนใจนะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าหาแผงได้ก็จะมารับทุเรียนคุณนุชนี่แหละไปขาย
ไม่ต้องขายเยอะหรอกค่ะเริ่มจากวันละร้อยโล
อืม วันละร้อยโลใช่ไหม
ใช่ค่ะวันละร้อยโลเราได้แน่นอนวันละพัน
อืม วันละร้อยโล
เราไม่ต้องมานั่งทำเป็นรับจ้างเขาทำเป็นนายตัวเองมีเวลาดูแลครอบครัว
จ้ะ
มีเวลาเป็นส่วนตัวอยากไปไหนอยากกินอยากนอนไม่มีใครมาว่าเรา
โอเค
อ่าเราต้องเริ่มนับจากนั้น
ใช่อาชีพอิสระวันละพัน
เป็นแม่ค้าไม่มีอะไรยากค่ะแค่ซื่อสัตย์จริงใจต่อลูกค้าคัดของคุณภาพแค่นั้นพอ
ใช่ จ้ะ
ค่ะ
ยอดนะคะเป็นแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนการ
เทียงหน่อย
เลือกซื้อทุเรียนคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ทั้งสำหรับคนที่ซื้อไปทานเองนะคะ แล้วก็คนที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็ดูคลิปนี้นะคะ แล้วคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าทุเรียนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนคุณป้า confirm ค่ะ จาก มือ
น้องเล็กค่ะ
น้องเล็กเป็นคน
จะมาสอนวิธีการเลือกการเคาะการปอก
จ้า
ค่ะ
นี่นี่นี่เวลามีลงคลิปทำแกะทุเรียนคนดูเป็นล้านเนี่ยมืออาชีพ professional อ่ะเชิญเลยค่ะ
อ่าสอนเลยอันดับแรกเราต้องเลือกแบบไหนฟัง
อันดับแรก
อันดับแรกเราก็ต้องเลือก
เสียง
แบบถ้าเกิดเราจะทานสุกทานแบบสุกนะคะ
นะคะ
ก็จะเลือกเปลือกสีน้ำตาล
พอไปที่ภู
พอไปที่พูก่อนนะคะ ดังดังเนี้ยก็คือ
ดังบูบู
ดังบุบุ
ดังบุ๊บุ๊
<laughs> ก็จะ
สุก
สุก
กำลังทาน
กำลังทานนะคะอย่างนี้ค่ะ
อันนี้เนื้อแกะออกมาเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวจะสอนวิธีการแกะ
อันนี้ เดี๋ยวจะสอนวิธีการแกะค่ะ
อ่า เนื้อถ้าเสียงแบบเนี้ยเนื้อข้างในมันจะเป็นประมาณอะไร
กำลังสุกกำลัง
กำลัง
อ่
กิน
กำลัง
กำลัง
า
กิน
ค่ะ
หวานฉ่ำ
เดี๋ยววิธีการปอกถ้าใครซื้อไปแล้วปอกไม่เป็นดูตามคลิป
หนามก่อนลูก หนามน่อง
หนามหนามเวลาเรากรีดนะคะ เวลาเราแกะทุเรียนอย่างเงี้ยเราก็กรีดตามร่อง
มันจะมีร่อง
ตามร่องนะคะ มันจะมีร่องของเขาอยู่ค่ะ
กรีดให้ดูเลย
เนี่ยค่ะ แต่หนูจะกรีดให้ดูนะคะ
ลองดูนะคะ
เผื่อเราอยาก
ช้าช้า
ซื้อไปทานเองแล้วเราก็ดูวิธีการกรีด
ดูพร้อมกัน
ช้าช้าๆนะคะ
ตามร่องนี้ค่ะ ตามร่องลงมา กรีดตามร่องลงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็
เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆก็ปอกได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ตัวนิดเดียวเอง
กรีดตามร่องแล้วก็แหกดู
อยากดูค่ะ
ว่ามันจะถึงมันจะเป็นมีไส้
จะมีไส้ อืม
เราเราเราพยายามอย่าให้มันโดนเนื้อมันนะคะ ก็จะได้ตรงกลาง
อ๋อจ้ะ อ๋อ
ตัดหัวตัดตัดไส้
แล้วก็ตัดหู ตัดตูด เพื่อที่จะแกะได้ง่ายๆนะ
ใส่ร่อง
ตัดตามร่อง นะคะ เราแกะออกมาแล้วก็
ไม่ได้ทำงานนะ
หาตรงกลาง
ป้าลองแกะไหม
ป้าเหรอ
ไม่ยาก อยากให้ป้าลองแกะ
ตามเรื่อยๆนะคะ
ให้คุณป้าลองแกะเหรอ คุณป้าเคยแกะลูกหนึ่งซื้อไปอ่ะโอ้ยป้า
ที่นี่เด็กที่นี่ทุกคนก็แกะเป็นหมด
พอแกะ พอเรา
เนาะแต่ว่าเราจะทำอาชีพทุเรียนเราต้องหัดแกะ เราอย่าไปกลัวทุเรียนนะคะ
ก็กรีดตรงกลางนะคะ
สามวันเป็นเลยค่ะ
พยายามอย่าให้โดนเนื้อทุเรียน
สามวันเป็นเลย
กรีดตามร่องหลังค่ะ
เดี๋ยวจะไม่สวย
จ้ะ
อันนี้มันก็จะสุก
สวยลงมงลงเลยค่ะ
ตัดไส้ออกก่อน
เนื้อทุเรียน สวยมงลงเลยค่ะ
นี่ค่ะ
โอ้นี่นี่นี่กำลังสนใจไอ้การห่อแบบนี้เลยเนี่ยที่เขาห่อกันสวย
แล้วก็จะทำวิธีการห่อ ทุเรียนน่ะถ้าเกิดว่าแก่ เนื้อเหมือนกันหมดไม่มีใครเทพเพราะว่าทุเรียนน่ะ
ๆอืม
เนื้อร้อยเขาก็เอามาอัพราคาสามพันสี่พัน
จ้าใช่ไหม
มันมันสามารถทำราคาได้ค่ะ
เออ ใช่ใช่
เนี่ยค่ะก็ห่อ
อ๋อมีการห่ออย่างนี้
การจัดเรียงก็ต้องให้สวยงามด้วยนะคะ
จ้า
ถึงจะวางขายในห้างถึงจะดูสวยงาม
เนี่ยโอ้ยไม่ได้วางขายแบบนี้ แล้วก็
ใช่แล้วเราก็วางแพ็คอย่างนี้
นี่แหละ
สองอันคู่
เดี๋ยวป้าไปหาแผงแล้วป้าก็จะทำแบบเนี้ยขายนะชั่งกิโลขาย
แล้วเราก็ทำวิธีการซีล
ขายเป็นขีดซีนอย่างนี้
ใช่ค่ะ
อืม
การจัดเรียงก็สำคัญนะคะถ้าจัดเรียงไม่สวยมันก็ดูไม่น่ากิน
ดูไม่ว่า เออเอาดูนี่
อันนี้มันรูปได้ไหมเนี่ย เรียบร้อย เราก็ดึงค่ะ ดึงข้างนี้ แล้วก็ดึงข้างนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมีโลโก้ติดตรงมุมนี้
จ้าอ๋อมีโลโก้ว่า
ใช่ค่ะอัพ
ทุเรียน
อัพราคาขึ้นมานิดนึง
จ้า
ให้ดูน่าซื้อ
จ้า สวยมาก perfect ดูดูภูนี้นะคะ อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุเรียนเนื้อนี้ ป้าขอเล็กๆหน่อย
เล็กเอามาเดี๋ยวตัดเนื้อให้ ดูเม็ดนะคะ
โอ้ยเม็ดรีบ
เม็ดเล็กมากค่ะ
โอ้ยดูดิ ดูเม็ด
ได้เลยค่ะ
ชิมนะคะคุณผู้ชมคะ
อันนี้มันกำลังจะกำลังทานกัน ชิมได้นะคะ
ทุเรียนที่ว่า
ชี้
กรอบนอกนุ่มในฤดูกาลนี้ยังมีจริงค่ะ
ขนาด น้ำ
ดูนะคะ ใครชอบแบบไหน ธรรมดาหน้านี้เขาจะไม่ค่อยมีทุเรียนที่กรอบนอกนุ่มในให้เรากินแล้วนะนี่อันนี้มีจริงจ้ะอร่อย สุดยอด
การปอกง่ายๆก็ประมาณนี้แหละค่ะ
และเธอเปิดเพื่อน นะคะ
แกะ
ต่อเลยค่ะแกะต่อเลย
แกะออกเลย แกะใส่
มา
ใส่ให้
กระดาษ
ต่อต่อดูแกะทุเรียนต่อ
เอา
อืม อร่อยหอมมัน อร่อยมากจ้ะ เดี๋ยวไลน์ถามคุณกุ้งก่อน เอาไหม ได้ไปไป ทุเรียนภูเขาไฟนะ
ของศรีสะเกษหนูก็มีมาขาย
ใช่เพื่อนเพื่อนก็ให้ไลน์ไปซื้อส่งเคอรี่มาวันนั้นเนี่ยเพื่อนกินรู้อร่อย
เนี่ยค่ะ
สวยมากเลยจ้า
ขั้นตอนง่ายๆก็จะประมาณนี้ค่ะ
สวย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  นะคะนี่ทุเรียนลูกเล็กนิดเดียวเนี่ยปอกปอกได้เยอะมาก
ห้าภูเต็มอะค่ะ
อืมทุเรียนห้าภู เต็มเปียกไม่มีเสียหายไม่มีแบบว่าแบบคือเขาเรียกอะไรนะภาษาทุเรียนเขาบอกไม่ไอเคไอโขงอะไรเงี้ยเห็นไหมนี่คือไอโบ
แตกแข่งกับเจ๊แขก
เนี่ย สวยมากสวยมาก จ้ะ
เจ๊แขกจะมาถึงไหมแต่ว่ามาแล้วเนี่ย พูดด้วยสิ present
present
ให้
น้องอ่า
ใครอยากมีอาชีพใหม่มาตลาดสี่มุมเมืองเลยค่ะ ตลาดสี่มุมเมืองเปิดโอกาสให้กับทุกคนนะคะ
จ้า ค่ะ ป้าขาเลาะนะคะ
มีเงินแค่หลักร้อยก็มาเป็นแม่ค้าได้ค่ะ ขอให้ใจรัก
ใช่ สมัยนี้อย่าไปเชื่อว่าเราจะไม่มีโอกาสว่าเราจะไม่รวยได้นะคะถ้าเรารู้จักช่องทางที่ดีๆเรามีพี่เลี้ยงเรามี
ค่ะ
backup นะคะ
ค่ะ
แล้วที่ที่นี่นะคะสี่มุมเมืองนะคะดูแลลูกค้าดีมากๆเลยค่ะคุณป้าเนี่ยค่ะเป็นลูกค้าสี่มุมเมืองนะคะ
ค่ะ
ไม่ไปไหนเลยนะคะ แต่ได้รับการดูแล
คุณลุงพี่พี่นุช
จากสี่มุมเมืองนะคะดีมากเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น
อยากจะขายผักขายผลไม้นะคะ อ่าก็เข้ามานี่แหละค่ะสี่มุมเมืองมาขอคำแนะนำจากพี่นุชชาลินีของเราได้เลย
กินทุเรียนอร่อยนะคะ
อย่างอันดับหนึ่งเลยค่ะ
ตลาดสี่มุมเมืองยินดีต้อนรับค่ะ
ถือว่าเสียดาย อยากจะ ย้อนเวลากลับไปสักอายุสักสี่สิบได้ไม่เป็นเบาหวานแล้วก็จะกินแบบว่าหมดนั่นเลย <laughs> นะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ ถ้าใครมีคำถามอยากจะถามนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ ใต้คลิปของคุณป้าขาเลาะนะคะไม่ว่าจะอยากไปสี่มุมเมืองยังไงนะคะซื้อขายยังไงฝากคำถามไว้ได้นะคะคุณป้าขาเลาะตอบทุกคำถามตอบทุกข้อข้องใจแล้วก็ทุกคำถามคุณป้าจะหาคำตอบจากเจ้าหน้าที่สี่มุมเมืองให้โดยตรงเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะผลไม้นะคะที่คุณนุชอภินันทนาการให้กับคุณป้าขาเลาะเพื่อที่ไปชิมยั่วๆลูกเพจและก็คุณผู้ชมของช่อง YouTube คุณป้าขาเลาะนะคะเดี๋ยวไปกินกันยั่วๆเลยจ้า